สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำจะพูดถึงเรื่องการลงน้ำหนักนะคะที่มือและที่เท้า การลงน้ำหนักที่มือในรูปแบบของการฝึกโยคะนะคะ ให้เราคิดว่าที่มือของเราเนี่ย สมมุติเวลาเราลงท่า downward facing dog นะคะ นิ้วมือของเราเนี่ย 1 2 3 4 นะคะ 5 คือเป็นตรงจมูกนิ้วของทั้ง 5 นิ้วเนี่ย น้ำหนักต้องกดลงเต็ม 6 7 8 9 10 ในส่วนของนิ้ว 10 นิ้วของเรา น้ำหนักก็ต้องกดลงเต็ม และหลังจากนั้นจะมีอีก 2 จุดที่น้ำหนักจะต้องกดลง คือตรงอุ้งมืออีก 2 อุ้งมือตรงนี้ค่ะ คือในส่วนของมือถ้านำลงน้ำหนักให้ดูนะคะ จะเป็น 12 จุดนะคะของมือที่น้ำหนักต้องลงเต็ม หมายถึงอะไร หมายถึงอย่างเช่นนำกดมือลงไปเนี่ยนำจะต้องวางมือลงไปให้น้ำหนักมือนำเนี่ยลงไปแล้วเต็มพื้นเต็มเสื่อให้เต็มเลยค่ะ ถึง 12 จุดของทุกส่วนที่มือมีความจำเป็นต้องวาง อันนี้นะคะเป็นหลักๆในเคสของการฝึกโยคะว่าเราต้องลงน้ำหนักมือให้เต็ม จะไม่มีลงแล้วยกตรงนู้นตรงนี้ยกนิ้วอะไรแบบนี้ขึ้นมานะคะ ไม่มีเดี๋ยวนะต้องหา ไม่มียกแบบยกขึ้นมานะคะ ไม่ยกนะคะ เวลาลงเนี่ย 12 ส่วน 12 จุดของนิ้วและมือต้องวางลงไปเต็มๆพื้นเต็มๆเสื่อ เช่นเดียวกันค่ะเท้านะคะ จะมี 4 จุดของเท้านะคะ จุดที่ 1 คือส่วนเหมือนจมูกนิ้วตรงปลายส่วนนี้ค่ะ จุดที่ 2 คือส้นเท้า จุดที่ 3 คืออุ้งเท้าด้านใน จุดที่ 4 คือขอบเท้าด้านนอก เช่นเดียวกันเวลายืนให้เต็มเท้า ไม่มียืนแล้วบิดขาลงขึ้น หรือยกนิ้วอย่างเงี้ยนะคะ เวลายืนในหลักการของโยคะ ยืนให้เต็มเต็มตึงๆ มือก็วางเต็ม เท้าเนี่ยเวลายืนเวลาเราสมมติว่านำแปะเท้าลงไปที่พื้นแล้วเนี่ยนำจะสูบตรงอุ้งเท้าอะค่ะ ขึ้นมาทำให้มันเป็นเหมือนสูญญากาศนิดเดียวค่ะ นิดเดียว เพื่อที่จะให้ 4 จุดของเท้า ติดพื้นลงพื้นเหมือนตัวสูบ เราจะได้มีแรงในการยืน วันนี้นำไม่ได้ใช้ไมค์มันนำไม่แน่ใจว่าเสียงมันจะเข้าดีหรือเปล่านะคะ แต่อยากจะอธิบายถึงการยืนและการวางมือในหลักการของโยคะ นี่คือเรื่องสำคัญจริงๆค่ะ ต้องวางให้เต็มๆเต็มๆส่งน้ำหนักกดลงไปเต็มๆจุดทุกส่วนนะคะ เวลายืนต่อให้ไม่ใช่ท่า เมื่อกี้นำอธิบาย downward facing dog downward facing dog จะเป็นอารมณ์รูปแบบแบบนี้ และต่อให้ไม่ใช่ท่า downward facing dog เป็นท่ายืนธรรมดา ก็ต้องยืนแล้วกดน้ำหนักลงเท้าเต็มๆ อันนี้คือด้านข้าง กดลงไปเต็มๆค่ะ ลงไปเต็มๆด้านหน้า ก็กดลงไปเต็มๆคือเวลาเรายืนแล้วเนี่ยให้เรากดน้ำหนักลงเท้า ลงเท้าไม่พอนะคะในส่วนของนิ้วเท้าทุกส่วน ทุกนิ้วเนี่ยต้องสัมผัสพื้นนั่นทำไมเวลาฝึกโยคะแล้ว นิ้วมือนิ้วเท้าถึงแข็งแรงแล้วนำพูดกับผู้ฝึกทุกคนเสมอว่าตัดปัญหาเรื่องข้อนิ้วล็อกนิ้วอักเสบหินปูนเกาะข้อนิ้วเสื่อมต่างๆนานาถ้าฝึกโยคะแบบถูกวิธียืนและวางมือให้เป็นแล้วปัญหาเรื่องนิ้วจะเป็นปัญหาที่แทบจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเลยกับนิ้วล็อกนิ้วต่างๆของคนสมัยปัจจุบันลองฝึกดูนะคะใช้โยคะเป็นหลักเดี๋ยวนำอธิบายการยืนเพิ่มการยืนในหลักการของโยคะ ไม่รู้เสียงห่างไกลแค่ไหนนะคะการยืนในหลักการของโยคะเนี่ย เวลายืน ไม่เกร็งรูปขาออกไปด้านหลังมากยืนธรรมดาค่ะยืนแบบไม่เกร็งไม่เกร็งขาไม่เกร็งค่ะไม่เกร็งให้ขา hyper หรือเข้ามาไม่เกร็งยืนธรรมดาแต่สร้างความรู้สึกว่ากล้ามเนื้อ หนีบบิดเข้ามาหากันในส่วนของ inner thigh ส่วนนี้นะคะบีบเข้ามาหากันบีบเข้ามาหากันแต่ไม่ใช้ในรูปแบบของการเกร็งเหมือนแค่ engage กล้ามเนื้อส่งแรงให้เขามีแรงบีบเข้ามาหากันและหัวเข่าสำคัญมากค่ะ ตรงนี้ เป็นลูกสะบ้า ลูกสะบ้านะคะลูกสะบ้าเวลายืนแล้วเนี่ยดึงเขาขึ้นมาดึง lifting เขาขึ้นมาดึงเขาขึ้นมาไม่ยืนแล้วทิ้งปล่อยพอดึงสังเกตขานะคะพอดึงขามันจะเข้ารูปแบบชิดกันอันเนี้ยนะคะนี่คือลักษณะการยืนที่ถูกต้องทุกอย่างคือเป็นไปในรูปแบบที่ไม่เกร็งไม่เกร็งยืนธรรมดาแต่ฉันอยากดึงลูกสะบ้าขึ้นมาดึงเขาขึ้นมาค่ะขาน้ำกล้ามเนื้อเราจะใช้งานเห็นไหมคะแม้กระทั่งการยืนแล้วเราจะบอกผู้ฝึกโยคะของนำเสมอค่ะการยืนเนี่ยก้นหนีบเข้าหากันก้นขวาก้นซ้ายแต่ไม่ใช่ลักษณะการเกร็งก้นนะคะ engage กล้ามเนื้อเพื่อให้หนีบเข้ามาเฉยๆทั้งร่างกายหนีบเข้ามาหากันลูกสะบ้าดึงขึ้น แบบนี้นะคะในลักษณะการยืนลองค่ะโยคะเนี่ยจริงๆแล้วเหมือนไม่มีอะไรเหมือนยืนเฉยๆเดินเฉยๆวางมือลงไปเฉยๆ downward facing dog นะคะอโดมุขสวาสนะท่านี้เป็นท่า default และทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมากๆเลยค่ะ เหมือนไม่มีอะไรแต่จริงๆใน alignment ของเขาเนี่ยมีรายละเอียดมี detail มากวางนิ้ววางมืออย่างนี้ซึ่งดูแล้วเหมือนยากดูแล้วเหมือนในครั้งแรกฉันจะยังทำไม่ได้มันดูยากวุ่นวายไปหมดเลยแต่ เมื่อทำบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ ใช้ร่างกายบ่อยๆ สั่งกล้ามเนื้อบ่อยๆ ในรูปแบบนี้ทุกครั้ง ทั้งการวางมือทั้งการยืน การเดินอย่างเงี้ยนะคะ การก้าวขา ร่างกายเมื่อทำอะไรเป็นระบบทำบ่อยๆแล้วเนี่ย เขาจะเข้าที่กล้ามเนื้อเขาจะจำได้ ลองดูนะคะ อันนี้ค่ะเป็นเสน่ห์มากๆของโยคะที่นำบอกว่าทำไมฉันต้องรักการฝึกโยคะ ฝึกให้เป็นประจำสม่ำเสมอทุกวัน คือเมื่อฝึกแล้วเราจะรักการฝึกกล้ามเนื้อจำได้ ว่าจะก้าวแบบนี้จะยืนจะเดินจะวางมือแบบนี้วางเท้าแบบนี้ แล้วเขาทำให้ร่างกายเราแข็งแรงทำให้สุขภาพเราดี alignment เมื่อวางถูกต้องแล้วเราจะไม่มีปัญหาข้อต่อหรือในส่วนต่างๆของร่างกายเลยอย่างที่นำบอกไป ลองดูนะคะ อันนี้เป็น detail ของโยคะ นึกได้พอดีว่ามันมีส่วน detail พวกนิ้วมือนิ้วเท้าการยืนการเดินด้วยนะคะ ลองฟังข้อมูลแล้วเอาไปปรับใช้กับการฝึกโยคะของตัวเองว่าเราเนี่ยเริ่มมาถูกทางแล้วหรือยังนะคะ